ซื้อถูกขายแพง ถ้าการลงทุนมันง่ายขนาดนั้นนะเพื่อนๆ คนน่าจะรวยกันเต็มโลกไปหมดแล้ว กับดักหนึ่งของนักลงทุนมือใหม่ที่เข้ามาในตลาด คือหลายคนคิดว่าถ้าเราตั้งใจศึกษาถึงจุดหนึ่งเราจะหาจังหวะซื้อที่ราคาถูก เราจะขายทำกำไรที่ราคาแพงๆได้ แต่ถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะนักลงทุนที่เข้าตลาดมาก่อนเราเขาคงรวยเละกันไปหมดแล้ว แต่ในความเป็นจริงอ่ะนักลงทุนมือใหม่ไม่ได้มีเงินเริ่มต้นเยอะขนาดนั้น และก็ไม่ได้มีเวลาดูตลาดมากขนาดนั้น ดังนั้นนะเพื่อนๆวิธีที่ง่ายกว่าคือการ ดี ซี เอ ดี ซี เอ ก็คือ Dollar Cost Average หรือถ้าเราเรียกแบบไทยๆก็คือทยอยซื้อแบบสม่ำเสมอ เช่น เงินเดือนเราออกทุกๆ สิ้นเดือน วันที่ หนึ่ง ของเดือนถัดไป เราก็ทยอยลงทุนเดือนละเท่าๆกันอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท โดยที่เราไม่สนเลยว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลง แต่มันก็อยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเราเลือกสินทรัพย์การลงทุนนั้นแล้ว ศึกษาแล้วทำความรู้จักแล้วตรวจสอบแล้วว่าเหมาะสมกับเรา เหมาะสมกับการลงทุนแบบเรา แล้วเราก็ทยอยซื้อไปเลยทุกเดือน เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ราคาที่ถูกสุด แต่เพื่อนๆก็จะไม่ได้ราคาที่แพงที่สุดเหมือนกัน เพื่อนๆจะได้ราคาที่เป็นราคาเฉลี่ยของการลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆ ข้อดีคือไม่ต้องจับจังหวะตลาด ซึ่งในความเป็นจริงก็ไม่ได้มีใครจะจับได้อยู่แล้ว ลดความเสี่ยงจากความผันผวน เพราะเราจะได้ราคาที่มันเป็นค่าเฉลี่ย แล้วเหมาะมากๆกับมือใหม่เลยเพื่อนๆ ที่จะได้เริ่มฝึกวินัยทางการเงิน และวินัยทางการลงทุนตั้งแต่เนิ่นๆ แต่สุดท้ายนะเพื่อนๆ ดี ซี เอ มันก็ไม่ใช่เวทมนต์ ถ้าเพื่อนๆลงทุนผิดที่ก็เท่ากับขาดทุนได้เหมือนกัน เพราะงั้นเลือกสินทรัพย์ที่ดี สินทรัพย์ที่เราเข้าใจ สินทรัพย์ที่เหมาะกับตัวเรา และเริ่ม ดี ซี เอ เลยอย่างมีวินัย พอเพื่อนๆเข้าใจตลาดแล้ว เราค่อยไปหาวิธีอื่นๆในการลงทุนเพิ่มก็ได้ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดความรู้ทางด้านการเงินดีๆ